นี่นะคะ เปลี่ยนเป็นกระมังแล้วนะคะ จากอันนี้นะคะนึกว่ามันจะน้อยนะคะเอาตะกร้าเล็กมาเยอะมาก ต้องแบ่งไปขายนะคะ อย่าลืมนะคะใครที่เพิ่งดูคลิปนะคะเพิ่งจะดูคลิปนี้นะคะอย่าลืมถ้าปลูกกะหล่ำปลีนะคะก็เวลาตัดก็ เหลือใบไว้สัก 3-4 ใบนะคะใบตรงโคนนะคะอย่าตัดให้แบบว่า หมดเลยนะคะเพราะอะไรนะคะเพราะว่าเราจะได้เก็บแขนงแบบนี้นะคะกินนานๆเลยนะคะอย่างนี้นะคะ กินได้นานมากเลยนะคะควรเก็บจนเบื่อเลยนะคะเนี่ย ยังมีให้เก็บทุกวันเลยนะคะ ก็บอกไว้เนาะสำหรับคนไม่รู้เนาะแต่ ชาวสวนจริงๆเขาจะรู้แหละนะคะแต่บางคนก็อาจจะปลูกในกระถางนะคะปลูกที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ตามคอนโดตามอะไรอย่างงี้นะคะเขาก็ไม่มีที่เนาะเขาอาจจะปลูกแล้วเขาก็ไม่รู้เขาก็ตัดซะ ชิดแบบนี้เลยนะคะมันก็เสียดายนะคะ มาอีกแล้วค่ะเราจะมาเก็บ แขนงกะหล่ำปลีกันนะคะ ไม่ได้เก็บตั้งหลายวันมากเลยนะคะแล้วก็ มันก็จะแบบนี้นะคะใหญ่มากเลยนะคะ ก็จะเริ่มแก่นะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะเวลาเราทำให้สุกแล้วมันจะ ไม่แก่นะคะมันจะไม่แข็งนะคะ จะไม่แข็งก็กินได้เหมือนเดิมนะคะ นี่นะคะ ก็เราเก็บมาหลายครั้งมากจนจำไม่ได้นะคะไม่รู้กี่ครั้งแล้วนะคะมันจะกินได้นานมากๆตามที่เคยบอกในคลิปนะคะ นี่นะคะ นู่นนะคะ นี่นะคะต้นไหนที่เราตัดไปแล้วมันก็จะมีแขนงแบบนี้แหละนะคะ เราก็จะเก็บไป ทำอาหารนี่เห็นไหมช่อใหญ่มากเลยนะคะ บางต้นก็ลืมเก็บไปเลยเนาะ นะคะ บางต้นก็เพิ่งจะงอกออกมาก็มีเนาะเล็กๆนะคะ นี่นะคะกะหล่ำปีหัวนี้ แตกแล้วนะคะยังไม่ได้เก็บเลยนะคะแตกเป็นช่อเลย มันกินไม่ทันนะคะ กินไม่ทันเพราะว่าเราอยู่กันไม่กี่คนเนาะ เดี๋ยวจะเก็บเลยนะคะ ดูต้นนี้นะคะ ใหญ่มากเลย เดี๋ยวเก็บเลยแล้วกัน เตรียมตะกร้ามาแล้วนะ โอ้ยมดกัดขา นะคะ เวลาเราเก็บแบบนี้ดูเหมือนมันจะแก่นะคะ แต่ไม่แก่นะคะ พอเราประกอบอาหารพอสุกแล้วเขาก็จะกินได้เนาะจะไม่แก่เนาะบางคนก็อาจจะบอกว่า ทำไมไม่เก็บตั้งแต่ตอนมันเด็กๆตอนมันเพิ่งงอกออกมาเนาะจริงๆแล้วควรเป็นอย่างนั้นแหละนะคะ ที่ถูกก็ควรจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่ามันกินไม่ทันเนาะ เวลาเราเก็บแล้วก็เอาไปนิดเดียวนะคะ อันนี้มันอันเบลเลอร์ <laughs> ใหญ่มาก ต้นเดียวก็ กินพอแล้วนะคะ ก็ตราบใดที่เรา รดน้ำพรวนดิน แล้วก็ใส่ปุ๋ยใส่ ปุ๋ยคอกให้เขานะคะ เราก็จะกินอย่างนี้ตลอดไปเลยนะคะ <laughs> จนเบื่อไปข้างหนึ่งเลยนะคะ ข้างล่างก็มีเนาะ นี่นะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ <laughs> พาเก็บผักตลอดเลยนะคะ ก็สายเขียวไม่รู้จะทำอะไรนะคะ ก็มีอยู่แค่นี้แหละเนาะ จริงๆเราควรจะเก็บแค่นี้นะคะ เล็กๆแบบนี้ ขนาดนี้กำลังดีนะคะ ขนาดนี้ นี่กำลังดี นะคะเนี่ย เต็มแล้ว เก็บไม่กี่ต้นเองนะคะ เต็มแล้ว คงต้องแบ่งไปขายนะคะ เพราะว่ามันเยอะนะคะ กินไม่พอ กินไม่หมด วันนี้ก็อยู่กันสองคนนะคะ ไม่รู้จะทำอะไรกินนะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวดูก่อนนะคะ ไม่รู้จะทำอะไร อย่าลืมนะคะ ใครที่เพิ่งดูคลิปนะคะ เพิ่งจะดูคลิปนี้นะคะ อย่าลืมก็เวลาตัดก็เหลือใบไว้สัก 3-4 ใบนะคะ ใบตรงโคนนะคะ อย่าตัดให้แบบว่า หมดเลยนะคะ เพราะอะไรนะคะ เพราะว่าเราจะได้เก็บแขนงแบบนี้นะคะ กินนานๆเลยนะคะ อย่างนี้นะคะ กินได้นานมากเลยนะคะ ควรเก็บจนเบื่อเลยนะคะเนี่ย ยังมีให้เก็บทุกวันเลยนะคะ ก็บอกไว้เนาะสำหรับคนไม่รู้เนาะแต่ ชาวสวนจริงๆเขาจะรู้แหละนะคะ แต่บางคนก็อาจจะปลูกในกระถางนะคะ ปลูกที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ตามคอนโดตามอะไรอย่างงี้นะคะเขาก็ไม่มีที่เนาะเขาอาจจะปลูก แล้วเขาก็ไม่รู้เขาก็ตัดซะ ชิดแบบนี้เลยนะคะ เสียดายนะคะ เสียดาย มันไม่มีแขนงให้กินนะเนาะกินได้แค่ครั้งเดียวก็คือ ตัดตรงหัวกะหล่ำปีไปกินแล้วก็หมดเลยนะคะ ไม่มีประโยชน์อะไรอีกต่อไปนะดังนั้นก็ทำเหมือนครูพรว่านี่แหละก็คือ ตัดให้เหลือใบเลี้ยงไว้นะคะ ใบเลี้ยงไว้ก็คือตัดสูงๆแบบนี้ เหลือใบเลี้ยงไว้ 4-5 ใบรอบต้นเนี่ยนะคะเขาก็จะงอกใหม่นะคะ แล้วก็รดน้ำ พรวนดินนะคะ ใส่ปุ๋ยคอกใส่อะไรลงไปนะคะ ก็จะเก็บกินแบบนี้นะคะนานหลายครั้งเลยนะคะ จนเบื่อไปเลย เบื่อไปข้างหนึ่งเลยแหละนะคะ นี่นะคะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเก็บ ได้ล้นเลยนะคะ เนี่ยยังเก็บไม่หมดนะคะ ยังมีอีกหลายต้นมากเลยนะคะ